ตอนนั้นเนี่ยขังซอยอยู่ที่คลองเปรม
อืม
แดนห้าแดนห้าเนี่ยเป็นแดนที่เฮี้ยนที่สุด
อืม
ในการขังซอยแล้วก็จะไปเจอ
แดนโทษโทษโทษความผิดไหม
แดนโทษความผิดแดน
ความ
ใช่ไหมแดนห้า
ห้าคลองเปรม
ผิดแดนห้าของเป็น
แดนห้ากับแดนสองตอนนั้นก็จะมีซอยอยู่ห้องหนึ่งที่ใครที่เคยอยู่คลองเปรมช่วงปีสี่หกเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
จะรู้ดีถึงช่วงปีห้าศูนย์อะไรเงี้ยที่
ความเฮี้ยนเลยรู้เลย
เฮี้ยนมากซอยห้องนั้นคือห้องซอยหนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สองจำเลขไว้เลยครับ
หนึ่งสี่สอง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
อ่า
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
วันนี้มาครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีเนี้ยมีเหตุการณ์เนี่ยผมบอกว่าอยากให้อยากให้พี่เก่งเอ่อบอกน้องๆหน่อยการันตีน้องๆหน่อยว่าคุกสมัยก่อน
อ่ะอันนี้เรา กับอ่า
มันน่ากลัวจริงไหม
คุกสมัยก่อนถามว่าน่ากลัวไหมสำหรับตัวผมเองแล้วผมคิดว่ามันไม่มีคำว่าน่ากลัวนะแต่ว่าเวลาเราเข้าไปแล้วเราก็เหมือน
อันนั้นคือในมุมมองพี่เก่งนะอ่าผมบอก
ใช่ในมุมมองผมคือ อย่างที่เขาพูดกันว่าคุกเนี่ยเวลาเข้าไปได้หน้าอ่อนเดี๋ยวจะโดนเอาตูด
อืมอ่า
อืม
เอานู่นเอานี่ไม่มีแล้วก็มีการรับน้องมีการนู่นมีการนี่ไม่มีครับ
อ่า ครับ
ไม่มี
อืม
อืม
ก็คือว่าเราเข้าไปเราอยู่ให้เป็นเย็นให้พอแค่นี้พอ สามสิ่งที่ต้องรักษาสามชอที่ต้องรักษา
อืม อยู่ให้เป็นอ๋อ
อ่าอ่าอ่า
สามชอ
สามช่อชั้น
อ่า
ช้อนแล้วก็ชีวิต
ชีวิตชั้น
อืมช้อนขาดไม่ได้นะตรงกลางอ่ะ
ช้อนชีวิตนะครับนะโอ้โห
ใช่ ใช่ <laughs> ช้อนนี่ขาดไม่ได้
ชัดชัด
อยู่ให้เป็นนี่ฮะอยู่นี่พี่พี่เก่งบอกอยู่
ช้อนทำใหม่ได้ อืม
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ
ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นี
รอให้ได้
อืม
ใช่
่
รอนี่รออะไรญาติเยี่ยม
รอญาติเยี่ยม
อืม
จะสองเดือนยังไม่มาเราก็ห้ามเครียดเพราะเครียดปุ๊บเดี๋ยวจะมีการกรีดหัวปั๊บ
อ๋อ รอญาติเยี่ยมรอปล่อยไงรอญาติเยี่ยมด้วย
แขวน
ใช่
รอปล่อยด้วยไง
ใช่
คือสิ่งเล็กๆที่ยังไม่ได้แฝงมันต้องมีการกรีดหัวมี
รออะไร
อืม
การกรีดตัวอยู่แล้วข้างในมันจะเป็นวัฒนธรรมของเขาอยู่แล้วเฮ้ยยาเลยทีนี้กูไม่มาเลยเว้ยเอาแผลเอง
อืม ใช่ เดี๋ยวพอแม่นี่ก็ลงแบบ อ๋อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
เนี่ยอ่านนิดนึงขยายความนิดนึงพี่เก่งไงพี่เก่งอธิบายหน่อยเพราะอะไร
นิดหน่อย
น้องๆบอกพี่คือที่มันช็อตแล้วมันกรีดหัวเนี่ย
อืมที่เลือดไหลออกจากหัว
อ่า
ใช่ใช่ใช่เออเพราะว่ามันมีไงมันมีพวก
นี่คือทำยังไงเป็นอะไร
ใช่เยอะมาก
ไลฟ์สด
อืม
มันมีพวก
เยอะมาก
ใช่ทุกวันนี้มี
ออกมาไลฟ์สดแล้วแบบว่ามืด
ใช่ เฮ้ย <laughs> เอาหน่อยเอาเลย
ในวัดดาวเลยในวัดดาวปึ๊บช็อตปึ๊บเพราะอะไรแ
อ่า
อืม
ล้วมันหายช็อตไหมอาจารย์เก่งบอกน้องๆให้ฟัง
ถามว่าหายช็อตไหมผมว่ามันเจ็บตัวเปล่าๆตัวผมเองผมว่าเคยกรีดนะหัวผมก็มี
อืม ใช่
อ่า
รอยกรีดแต่ว่า
ผมเห็นอยู่ผม
คือตอนที่ทำอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะเพราะแฟชั่นหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะตามเพื่อนก็ได้คือเพื่อนเขากรีดกันเอ้ยมาเอาวะ
ผมบอก
เอาวะ
กรีดทุบขวดซีอิ๊วเมื่อก่อนนี้ขวดซีอิ๊ว
อ่าขวด
ใช่
ในเรือน
ซีอิ๊ว
ใช่
จำจะไม่ได้เป็นขวดพลาสติกจะเป็นขวดแก้วพอกรีดแล้วอ้าวคนละหน่อยแก้วคนละหน่อยเอามาไอ้คนไหนกรีดคนไหนเครียดหนักๆก็เบอร์ไปหน่อย
อ่าอ่าอ่า ขวดแก้ว
เออ
ใหญ่บางทีก็กระเบื้องบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ แล้วมีไหมแบบมากูกรีดใครไม่กรีดแม่งไม่ให้เพื่อนกูมีไหม
อืมไม่ไม่ อ่าฮะ
เออเคยมีครั้งหนึ่งนะ
กรีด ร่วมสาบานอะไรเงี้ยมี
มีมีมี
เออเคยมีครั้งที่เขาพริกเขาพริก
มีไหม เขาพริกมีด้วยเหรออาจารย์
เออบอกอ้าวไป
มีมีเขามี
ผมพูดเล่นนะเนี่ยมีด้วยเหรอ
เขาพริก เออมีมีมีวันวันที่ระเบิดออกมาพวกเราคลองเปรมที่มาจากคลองเปรมเออวันนี้ใครไม่กรีดไม่ต้องเอ้อะไรเงี้ย
อืม ใช่เออ
อ๋อ
เออ
ดูดิว่ามึงรักกันจริงหรือเปล่าแสดงความรัก
ไม่ต้องรู้เออ พอทุบวันนั้นทุบเอาผ้าห่มห่อขวดเลยหลายขวดแล้วก็ทุบปึ้งแล้วก็หยิบ
อ่า
หยิบ
แพง
ไปเลย
ใครหยิบมันน่ะ
หยิบใครหยิบมัน
มีใครหยิบ
ใคร
เลยนะ
มาเลย
หยิบได้คมก็ดีไปนะที
คนละนิดคนละหน่อย
เหรอ
เดียว
ใครกลัวเลือดกันนิดหน่อยก็
อาจารย์ก็ เหรอ
อ่า
โห อาจารย์แล้วมันก็ต้องกรีดนะโอ้
มีมีมีเออใช่
โห
โอ้เขากรีดกันเยอะแยะขนาดนั้นไม่กรีด
ใช่
เออไม่ดูหนังจีนมีกรีดเลือดสาบานนี่มันถามเล่นมีมีจริงนะ
ได้ไงอ่ะตามเพื่อนอยู่แล้ว อืม มีจริง
อ่ามีจริง
นอกจากช็อตแล้วมีกรีดเลือดมีแบบ
ใช่มี
ใช่
ร่วมสาบานนะแต่ไม่ต้องไม่ต้องซดน้ำหน่อยไม่
อืม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้อง
เออไม่ต้องสดน้ำอ่ะ
ไม่ต้องซดน้ำไง
ไม่เหมือนหนังจีน
เปลี่ยนโซนน้ำเลือดเป็นโซนน้ำแกงเนี่ย
ไม่เหมือนหนังจีน เออ
เออ
แล้วทีนี้ก็คือว่าอันนั้นก็คือว่าเป็นรอบเดียวเลยที่เป็นแปดเรือนจำนะ
อ่า อ่า
อาจารย์อาจารย์เก่งติดมาทั้งหมดก็กี่รอบ
อ่าทั้งหมดเก้าเรือนจำติดมาสองรอบโทษ
เก้าเรือนจำติดสองรอบ
อ่าทั้งหมดอ่าสิบสี่ปีสามกับสามปีสี่
อืมสามที่สี่นี่รอบนี้
อืม
รอบนี้
รอบนี้
รอบที่แล้วสิบสี่ปีสามก็ตีว่าสิบห้าปีสิบสี่ปีสาม
ครับ ครับ
รอบ
ก็รวมกันเกือบยี่สิบแล้วนะ
รวมกันก็ก็ก็เกือบเกือบยี่สิบแต่ว่าติดจริงๆ
<laughs> เกือบยี่สิบ
ใช่
ติดจริงๆสิบสองปีหนึ่ง
ก็เยอะแล้ว
และอย่างที่รอบล่าสุดที่รู้มาแล้วผมเสียดายนะ
ก็ถือว่าเยอะแล้ว
อืม
ว่าติด
ใช่ก็น่าจะได้ยิน
เสียดายเขาจะลาแบบ
สาม
ได้ยินข่าวมา
ผมยังเสียดาย
ผมได้
แล้ว
แทนเลย
คือผมไม่ได้ยินได้ไงผมติดตามผม
ใช่
เอฟซีนะ
ผมเสียดายแทนใช่ใช่
ใช่ไม่แต่ว่าบางคนเขายังจะไม่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจว่าวันที่เราเกมเนี่ยเพราะว่าตอนที่ไปบชนเนี่ยคือเรายืนอยู่กับอาวุธสงครามเต็มเลยกับยากับแถลงข่าวหลายๆคดีมารวมกัน
อืม อ่าใช่มันหลายคดีแล้วยืนเรียงกัน
คนเนี่ยก็
เออผม
เขาก็มองว่า
คนก็ไม่อ้าวถูกไหมคนก็ไม่ได้มองหรือว่าเราจะมาเกมเกมยาแค่ศูนย์จุดห้า
งงเลยโอ้ย อาจารย์เก่งไม่ไม่เลิกนี่มาเราคิดว่า
เออใช่
เก้าใช่
โอ้อาจารย์เก่งไม่
เอาอีก
คน
เลิก
แล้ว
ก็ต้องมองอย่างนี้อยู่แล้วใช่
ว่ะโอ้โห
เต็มเครื่องเลยเต็มหน้าเสือ
เต็มเครื่อง
อ๋อ ก็คดีที่แล้วก็ปล้นน่ะแล้วคดีนี้มาแบบปืน
เออ เต็มหน้าเสือเลย
เต็มหน้าเออใช่ ทีนี้ตอนแถ
แต่ไม่ใช่ของ
แต่
ลงข่าว
เขา
ไม่ใช่ของเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
โอ้โห
แล้วข่าวก็ข่าวก็อ่าเขียนในข่าวว่าไปค้นเจอยาในขอบกางเกงของเราแต่
อืม
อ่า
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่มันเป็นยาอยู่ในห้องนั่นแหละแล้ว
ไม่ใช่
เขาขายข่าวอยู่แล้ว
ก็อยู่ในใต้หมอน
ขาย
ขาย
ใช่
ข้าวขาย
ข่าวนักข่าว
ใช่ทำให้คนตามใช่บางที
ข้าวขายข้าวครับ
แล้วนี่คนติดตามเยอะ
ข่าวที่ออกไปเราเสียหายอะ
ใช่
อืม
เพราะว่า
ใช่
ใช่ใช่
มาบอกว่าไอการที่บอกว่าอยู่ขอบกางเกงเราก็อยู่ในหมอนคนอื่นเนี่ยมันมันมันคนละอย่างกันนะ
ก็คือของเรา
ถูกมัน
ของเกงคือของเราเลย
ถูกไหม
มันมันเปลี่ยนมันพลิกไงมัน
ใช่ก็ขอบกางเกงเป็นของเรา
ใช่
สำนวนพลิกเลยนะถ้าพูดอย่างนี้มาแล้ว
คือตอนแรกแล้วจริงๆแล้วคดีนี้จะสู้ตั้งแต่แรกก็
ครับ
พอพยายามไปไปติดต่อคนที่เขาเป็นเจ้าของยาจริงๆ
ครับ
ถามเขาว่าเขาจะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขาอยู่เขาบินแต่ตอนนี้เขาปล่อยมาแล้ว
อืม อืม
อ๋ออ๋อ
เขาติดมาเป็นสิบเจ็ดสิบแปดปีเหมือนกันนะใช่เราก็ติดต่อคือตอนที่ไปเขาบินตอนนั้นน่ะคือตอนที่ไปช่วยงานที่อ่าที่พิเศษทนน่ะ
ก็แต่เราก็ติดต่อได้อยู่ด้วย
ครับ
รู้จักกับท่านผบเรือนจำที่
อืม
อืม
เขาบินเก่า
ครับ
อืม
ท่านยศพลเขาเลยบอกว่ามีงานอะไรเออมีเรื่องอะไรให้ผมช่วยเนี่ยช่วยได้ก็จะช่วยก็เลยก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ผมมีคดีอยู่แต่ว่าเราก็อธิบายให้เขาฟังว่ายาจำนวนนี้ไม่ใช่เป็นยาผมนะเป็นยาของเพื่อนคนที่อยู่ที่เขาบินผมขอไปพบเพื่อนที่เขาบินหน่อยได้ไหมเพื่อที่จะมาคุยเรื่องคดีเขาบอ
อืม ครับ อืม
อืม
ใช่ใช่
กว่าได้แต่พอวันที่ไปจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาไม่ให้เขาบอกว่ามันเป็นเรือนจำความมั่นคงสูง
ไม่ให้ อ
อืม
เราก็ติดต่อไม่ได้พอ
ืม
ก็คือขาดการติดต่อปุ๊บ
ติดต่อไม่ได้เสร็จแล้วเออขาดการติดต่อทีนี้เราก็เริ่มเกิดความลังเลแล้วว่าเฮ้ยถ้ากูสู้ไปถ้ากูแพ้เนี่ย กูโดนเจ็ดปีเลยนะ
อ่า
อืม
เจ็ดปีกับสามปีติดติดสามปีเนี่ยถ้ามันโชคดีถ้ามีอภัยก็
ไม่ถึง
น่าจะเร็วเออน่าจะไม่ถึง
ก็คือคิดหักลบแล้ว
ใช่
อ่าคิดหักลบแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนแล้วก็
อะไรเงี้ยไต่ตรองดูแล้วอะไรเงี้ย
อ่าก็คิดว่าเมียก็น่าจะรอได้เออก็เลยเอ้าวัดดวงดูเว้ย
ครับ
ห้าสิบห้าสิบเข้าไปเลยหม้อตัดสินใจวันนั้นก่อนเข้าก็ไลฟ์ทรงไลฟ์สดคุยกับเมีย
อ่าอ่าดูดูอยู่ดูอยู่
อยู่ในรถดูอยู่เออบอกว่ารอได้นะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็คุยกันแล้วก็ขึ้นไปบนบัลลังก์เสร็จ <coughs> ตอนนี้เป็นเรื่องนั้นคือช็อตมาก
อืม
ตอนที่ขึ้นไปบนบัลลังก์เสร็จจะบอกกับศาลว่าเราจะรับสารภาพแล้วท่านถามว่าอ่ะวันนี้ เราจะรับสารภาพนะเราก็บอกครับแต่ว่าผมขอรับสารภาพเนี่ยแต่ผมขอเวลาท่านยี่สิบวันได้ไหม
อืม
อืมขอเคลียร์
ท่านก็เลยถามว่ายี่สิบวันเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
ขอขอหน่อย อืม
อืม
ผมก็เลยบอกว่ายี่สิบวันเนี่ยผมจะเอาไปเคลียร์เรื่องบ้านเรื่องรถ แล้วก็เรื่องครอบครัวที่มันยังค้างคาอยู่เพราะว่าแฟนผมเนี่ยเขายังเด็กอยู่เขาทำเรื่องตรงนี้ไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าตัวเราอยู่ข้างนอกเนี่ยบ้านเราสามารถให้เพื่อนมาเอาต่อเราสามารถมาคุยกับเจ้าของบ้านได้
อืม ครับ ครับ ใช่จัดการได้หมด อืม
อืม
แล้วก็รถเราก็สามารถคุยกับคนที่เป็นเจ้าของรถแล้วว่าเอ้ยจะเอายังไงจะให้
อืม
อ่า
ใครผ่อนต่อแล้วเราอาจจะได้เงินส่วนนั้นคืนมา
อืม
อ่า
บ้าง
ใช่
ก็คือว่า นั่นแหละ
อ่าแล้วก็
เหมือนฝาก
คือเรื่องจริง
ส่วนเรื่องครอบครัว
ดูแล
อ่ะเรื่อง
ฝาก
เออ
จริงที่เรา
ดูแล
ใช่
ที่เรื่อง
อะ
ใช่เรื่องจริงที่เราจะขอเขา
จริงที่เราจะขอขอออกมาเนี่ยเขียน
ศาลท่านบอกว่าได้แต่บวกเออศาลท่านบอกว่าได้แต่บวกโทษอีกกึ่งหนึ่ง
<coughs> เอ้าได้ด้วย
อืม
เราก็เลยบอกว่าได้ครับ
เอ้ย
อีกกึ่งหนึ่งก็ยอม
คือศาลคงพูดเล่นๆว่าเราจะเราจะโอเค
ใช่ ไม่แต่ว่าตอนที่พูดเขาดูน้ำเสียงว่าเขาเขาโอเคนะ
เออ
อ่า
ศาลบอกว่าได้แต่บวกโทษอีกกึ่งหนึ่งโอเคไหมบอกได้ครับศาลก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวศาลตัดสินเลยแล้วกัน
อ๋อ ฮึ
อืม
งงหนักเลยทีนี้ช็อต
ใช่ไม่ใช่เขาเขามองว่ามึงบ้าจริงนี่
เออ
เออเขามองศาลที่มองมองแบบที่เรามองแล้ว
ทีนี้
ผมก็ว่าอยู่มันจะมันจะมีเออเออ
อะไรวะเนี่ยกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งเยอะนะ
ทีนี้ใช่
ใช่ใช่
ปีฝ่ามั้งได้มั้ย
ใช่
แต่เอาเรื่องจริงแล้วมันไม่น่ามีนะจริงป่ะล่ะถ้าแบบว่า
อืม แต่ว่าถ้าให้โอกาสให้เวลาสักแบบ
เขาการตัดสินใจมันอยู่ที่เขาอยู่แล้วไงเ
ใช่ ใช่
ใช่
ขาไม่ควรที่จะถามเราอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ ถ้าได้โอกาสเวลาตอนนั้นป่านนี้ก็คงออกมาแบบ น่าจะดีกว่านี้มั้ง
ใช่
นะผมว่าบ้านน่า
ใช่เพราะว่าเราก็ยัง
ใช่ใช่
จะอยู่
บ้านก็น่าจะอยู่ใช่ถูก
ถูกใช่ทุกสิ่ง
ผมมองผมมอง
ใช่
ทุกอย่างใช่จะได้เคลียร์ไง
ทีนี้
มันวาง
ใช่
ได้เคลียร์ให้มันแบบ
ไว้หมด
คือตรงนี้เราเสียฟรีไปเลย
อืม
บ้านก็เท่าไหร่รถก็เท่าไหร่ก็สองอย่างแต่เราก็ไม่ได้เสียดายนะเพราะคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เราก็
เริ่มใหม่ ใช่
อ๋อ
ก้าวเดินไปไปข้างหน้าตัวได้
ฟังไว้ฟัง
นี่นะฟังนะครับน้องนะ
อืม
อะไรที่
ล้มกี่ครั้งก็แล้วแต่
เอ่อคิดว่ามันล้มแล้วเราจากสิบ
อืม
ดิ่งมาเป็นศูนย์
ใช่ครับ
อืม
ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ต้องมีหนึ่งมีสองมีสามได้
อืม
ใช่
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นเราทำได้เลย
ใช่ ใช่
ใช่
ทำไมเราจะทำอีกไม่ได้ถูกป่ะ
ใช่แต่ผมคิดว่าวันที่วันที่ผมเข้าไปในเรือนจำวันที่ผมล้มแล้วเนี่ยวันที่ล้มไปเนี่ยเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์
ใช่ อืม
เราเริ่มต้นจากหนึ่งเพราะว่าเรามีชื่อแล้ว
อืม
ใช่ใช่
ชื่อคือเราคือเก่งลายพราง
อ๋ออ๋อ
เหมือนกอรอกอรอแล้ว
ถูกไหมเหมือนกอรอแต่ว่ากลับไปเราจะไปถึงร้อยอยู่แล้วนับมา
ใช่
อืม
ปึ้ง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 ลดมาเก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าจนมาถึงห้าสี่สามสองหนึ่ง
อืมอืมค่อยๆลดลงมา
ครับ
แต่ไม่ศูนย์นะ
อืม
มาแค่หนึ่งเพราะว่าเรามีคนรู้จักและเพราะ
อืม
อย่าง
พร้อมที่จะต้อนรับเราอยู่แล้วตอนที่เราออกมา
อย่างน้อยๆก็มี ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับความดังเกี่ยวกับ
อืม
อ่า
ความ ความสามารถที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็นทุกๆคนเห็นข้างนอก
ครับ ใช่ ใช่พอโทษเขาไม่ได้นานจนจะทำให้คนข้างนอกลืม
ซึ่งก็
อ่า
ถูกไหม
ถูก
ใช่เหมือนเร็วนะ
มันเขาตัดสินใจเร็วนะตัดสินใจเร็วเร็วมากเลยนะเข้าสามปีฝ่าเป็นเราเราไม่อยาก
เหมือนเร็ว <laughs>
คือ
เข้าหรอก
ช่วงเวลาที่เขาอยู่สามปีสี่ข่าวก็ยังออกมาอยู่นะว่าเก่งลายพรางการเป็นอยู่นู่นนี่ก็คือ
อืม
อ่าเป็น
ว่า
วี ไอ พี
ถูก
อืมอืม
มี วี ไอพี มีรับเค้กรับอะไรนะรับพิซซ่า
ถูกเราก็ก็มีมาตลอดแต่เราเป็นพวกเราเนี่ยสมมตินะเราเจนติดคุก
อืม เงียบกริบดิ
เงียบกิ๊บเงียบบ้าง
เงียบ รอเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะพอบอกออกมาแล้วยังไม่มีใครรู้แล้วนี่ออกวันออกมาผมเข้าไปดูไลฟ์สด
เออ โหหลวง
อ่า
เพื่อนออกเพื่อนแฟน
หาย ผมผมไม่ได้ว่าพาดพิงนะ
อืม อืม
ไลฟ์สดไม่มีใครดูเป็นแสน
อืม
เรื่องจริง
เนี่ยผมหนึ่งหนึ่งในนั้นนะ
เรื่องจริงอ่ะจริงป่ะพี่เจ
อ่าจริงจริงโอ้ใครไปดูโอ้นี่
อ่ะ จริงป่ะแต่ถามว่า
นี่ผมจะโดนอะไรวะเนี่ยไม่โดนเนี่ย
ไม่ โดนผมไปก่อนเลยผมไปก่อนเลย แล้วพี่ดูเป็นแสนวัน
อืม
อ่า
นั้นไม่ใช่โทรศัพท์เขาด้วยนะ
อ่า
ไม่ใช่เป็นมัน
น้องของแฟนของ
ของน้องของเพจเลย
ของน้องเขาด้วยของเอ่อน่าจะเป็นพี่เบิร์ดป่ะ
ใช่
อืม
อ่า
แล้วเก่งเนี่ยผมบอกให้เลยนะทำให้คนที่มีรอยสักบนใบหน้า
ดี อืม
อ่า
ให้มีแบบว่า
เปลี่ยนมุมมองคนข้างนอก
ใช่ ให้มีแบบแรงฮึดให้มีแบบว่าความแบบเฮ้ยมันไม่เป็นอุปสรรคในการใช้
อืม อืม
อืม
ชีวิต
อ่า
ใช่
มันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่ คือคือถ้าเป็นคนมีความสามารถแต่มันแบบมันติดตรงรอยสักอ่ะ
อ่า อ่า
อืมใช่ใช่
ก็ไม่กล้าแสดงออกถูกไหมอาจารย์
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าประเทศของเราเนี่ยคือยังไม่เปิดกว้างถ้าสมมติว่าเปิดกว้างนะอย่างประเทศนอกอย่างอเมริกาอย่างประเทศนอกที่เขาแบบว่าเขาไม่ได้แอนตี้เรื่องลายสักเขาไม่ได้วัดคนที่ลายสักอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ ครับ
คุณจะมีลายสักจะขึ้นหน้าจะขึ้นคอแต่คุณก็สามารถไปทำงานแบงค์ได้
อืมใช่
เออ
อ่าถูกไหมนะประเทศูนอกแต่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วบางอาชีพเนี่ยก็มีข้อวงเล็บนะบางอาชีพที่มีสักเยอะๆรู้ไหมอาชีพอะไร
ถ ก ถูกเป็นตำรวจเออ อาชีพอะไรอาจารย์
นักฟุตบอล
เออ
โอ้โหแต่ละคนขึ้นคอเบคแฮมออกแขน
ใช่ใช่ใช่ ออกแขนออกขา
ใช่
แล้วรายได้เขาดูดิ
อืม
ใช่
เป็นพันๆล้านต่อหนึ่งปี
ใช่
เออแล้ว
ใช่
นั่นน่ะเขามีความสามารถไง
แล้วถ้าอย่างเงี้ยอย่างนี้ติดทีมชาติเลยนะติงปองเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs>
จริงป่ะ
สังคมไม่ยอม
ผมงงกันนั่นแหละ
ไม่ได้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 เพราะ
ใช่ใช่
นั่นแหละ
ยัง
ว่าเขามีวงเล็บไว้แล้วว่าใช่เขามีวงเล็บไว้แล้วเขามีวงเล็บไว้คนแบบเราเขาวงเล็บไว้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
แค่ชื่อประเทศไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแต่ทำไม ถูก
เราก็แหวกออก
วงเล็บไปแล้ว
ไม่ได้
ไปเลย
ใช่ต้องไปจี้ต้องไปปล้นต้องเคยติดคุกมาต้อง
ใช่ฮะ ถูก ถูก
อืม
ต้องเป็นคนไม่ดีมา
ถูกไปเดินแบงค์เขาไม่คิดว่าพนักงานหรอกครับอย่าง
ไม่ได้
อืม
ผมอะ
จะให้สมัครเป็นสสยังไม่ได้เลย
ไม่ได้
อืม
ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้
เพราะใส่สูทก็ปิดไม่ได้ต้องใส่หมวกกันน็อกเข้าแล้วสภา
อ่ะเอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเลย
ใส่
เอาง่ายๆอาจารย์เก่ง อยู่สมมติว่าอยู่ไทยพาณิชย์อยู่เงี้ยอยู่
อ่า
อ่า
ในห้างเงี้ย
อ่า
แล้วแล้วยืนอยู่ในห้องในนั้น
แล้วเป็นยามผมจับก่อนนะ
ผมก็ อ่ะ
<laughs> จับพนักงานเลย
แล้ว จะคิดไหมว่าแบบว่าเขาเป็นพนักงานใน
ใช่ไม่มีทางครับ
ไม่ได้มันมันมันไม่ได้
เอานี่เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อกี้ดีกว่ามาขอเล่าเลย
อ่ะเอา
อ่า
เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อกี้ก่อนที่ขึ้น
เอา
อ่าเอา
มากันใช่ไหม
เอากาเอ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 าผมกราฟเลยเอาเล่าเล่า
ที่เล่าให้ฟังเออ ก็เมื่อกี้เนี่ยตอนเข้าไปอยู่ในลิฟต์ปุ๊บเราก็ลงจากชั้นสิบสี่เพราะว่าคอนโดเราอยู่ชั้นสิบสี่
ครับ กำลังลงไปรับเราอ่ะ
กำลังจะลงไปแล้วแต่คือว่าปกติเนี่ยเวลาลงไปแค่ข้างล่างอ่ะเราจะไม่ค่อยได้ใส่แมส
เดี๋ยวว่าดี ฮาอยู่
ครับ
ถูก
เพราะว่าคิดว่าลงไปแค่คอนโดเนี่ยแต่ว่าเราออกไปข้างนอกเออ
ลงไปเปิดประตูให้เราขึ้นมา
ก็คือเหตุการณ์นี้จะไปรับพวกเรานะฮะเออ
แต่ถ้า เออก็คือว่าจะ ออกไปข้างนอกเนี่ยเราถึงจะใส่แมสคือป้องกันเพราะว่าอยู่ในคอนโดเนี่ยเขาก็ป้องกันอยู่แล้วมีวัดไข้มีอะไรก่อนก็มาถ้าไข้สามเจ็ดเขาไม่ให้เข้าคอนโดอยู่
อืม ครับ อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่
แล้ว
ครับผม
าครับ
เสร็จแล้วพอเราลงไปเราก็เจอคนที่อยู่ชั้นสิบเอ็ดเขาเปิดกดลิฟต์เพื่อที่จะลงไปชั้นล่างเหมือนกัน
อืม อ่าจะลงไปอ่ะกดปั๊บปุ๊บ
อาจะลงไป
เออ
กดปุ๊บอ้าวประตูเปิดแป๊บแป๊ดเขาเข้ามาเจอเราเอ้ยเฮ้ย
ประตูเปิดมา อืม
แล้วเขาก็
โดด โดดออกเลยนะ
เออแล้วเขาก็บอกไม่เป็นไรพี่ลงก่อนเลยค่ะ
ไปก่อน
ตกใจเพราะว่าอาจารย์เก่งไม่ใส่แมส
สาวประเภทสองใช่เขาตกใจที่ว่า
ไม่ใช่ดูนะตก
ละลาย แม้แต่จะไม่ได้น่าตกใจขนาดนี้เขาแบบเฮ้ยอีกทีหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเราก็เข้าไปยืน
อ๋อ เหรอ
อ่ะพอลิฟอ่ะพอ
เฮ้ย เราก็มาคิดงงอะไรวะเนี่ยสักพักหนึ่งก็เราก็กดปิดปุ๊บลงกำลังจะอ่ายังไม่ลงยัง
อืม นึกว่าจบแล้ว
อ่ะ
ไม่ลงยังไม่จบแล้ว
อืม
แอร์เปิดไปรอบเอ้ยอีก ช็อตสองรอบ
ตก ไม่ใช่ตกใจหลายรอบนะ
ช็อตสองรอบโอ้ไม่เป็นไรครับพี่ลงก่อนเลยทั้งทั้งที่ลิฟต์เนี่ยมันรับน้ำหนักได้เป็นพันกิโลนะ
ได้
ไม่ใช่แล้ว
กูน้ำหนักยังไม่ถึงร้อยโลเลยเนี่ย
ให้ลงก่อน
มึงไม่ลงไปกับกู
ไม่ใช่แล้วผมจะถ้าผมไม่ได้เก่งผมจะถามว่าแล้วมึงจะช็อตทำไมวะสองรอบอ่ะก็คือว่าเปิดมาก็คือกู
ก็เปิดสองรอบ
เออใช่
อ่ะ เรียกว่า
ก็ยังอยู่ตรงนี้นะ
เออกู
มันเหมือนมึงแกล้งกูอ่ะ
ลิฟต์ไม่ รายการอะไรไม่แอบถ่ายวะ
เออไม่ใช่ตกลงว่ากูก็น่าจะกลัวเหมือนกันเลยไปมาเนี่ย
ใช่ใช่
เอองงมาก
กลัวมึงช็อตเนี่ยตกใจเราเป็นช็อตเนี่ย
งงมากเลย
โอ้โห
อ้าว ตั้งแต่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเคยเจอเรื่องแบบพวกพิศวงพวกผีอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอบ้างไหม
อ่า
เออก็คือว่าถามเรื่องแบบ
มีมีมี
เพราะ
ว่าไอ้นี่มามาเยอะแล้ว
มี
ใช่
มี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 เอาลี้ลับบ้างใช่ไหม
มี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 น้องๆมีน้องๆของพี่
มีครับแล้วแล้วผมจะบอกว่าเลยว่าผมเป็นคนที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องดวงเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงเกี่ยวกับเรื่องผี
อืม อืม
แล้วก็กลัวมากเป็น
เออ
อืม
คนที่อยู่คนเดียวไม่ได้
นั่น
เอา
ถ้า
ดู
แล้ว
เมียไม่อยู่ห้องก็จะเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยหรือว่าเอาน้องมาอยู่ด้วย
อืมอยู่คนเดียวไม่ได้แน่นอน
ใช่บางทีตอนดึกเนี่ย เมียให้ลงไปซื้อของก็ลงไปคนเดียวไม่ได้แบบว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนไปนะเป็นคนที่กลัวแบบว่าเวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยเออใช่เราจะแบบว่าหลอนมากอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่หน้าตาเราไม่น่ากลัวนะ
อืม อืม อยู่คนเดียว อืม เออไม่น่ากลัวอะไรแล้วนะ
เออหน้าตาเราน่าจะแบบผ่านอะไรไม่
กูว่า คือย้อนไปดูไอ้กัน
กระโดดกระโดด
ดูดู
ยังทำเพลงอยู่เลยอ่ะ
ดีไหม ดีไหมครับมุมนี่มันแตกเนี่ย
เออ บอก
แล้วคราวนี้เจอเจอไงเล่าให้น้องๆฟัง
ที่เจอเนี่ยตอนนั้นเนี่ยขังซอยอยู่ที่อ่าคลองเปรม
อืม
แดนห้าแดนห้าเนี่ยเป็นแดนที่เฮี้ยนที่สุด
อืม
ในการขังซอยแล้วก็จะไปเจอ
แดนโทษโทษโทษความผิดไหม
แดนโทษอ่าความผิดแดน
ความ
ใช่ไหมแดนห้า
ห้าคลองเปรม
ผิดแดนห้า
แดนห้ากับแดนสองตอนนั้นก็จะมีแดนห้ากับแดนสองแต่แดนสองเป็นโทษสูง
ครับ อืม
แดนห้าเป็นแดนขังความผิดโดยเฉพาะตอนนั้นก็จะมีซอยอยู่ห้องหนึ่งที่ใครที่เคยอยู่คลองเปรมช่วงปีสี่หกเนี่ย
ครับ
อืม
จะรู้ดีถึงช่วงปีห้าศูนย์อะไรเงี้ยที่
ความเฮี้ยนเลยรู้เลย
เฮี้ยนมากซอยห้องนั้นคือห้องซอยหนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอ
จำเลขไว้เลยครับใครจะไปซื้อหวยนี่งวดนี้เนี่ย
ง
งวดนี้นะซื้อหวยได้นะ
หนึ่งสี่
เออ
หนึ่งสี่สอง
สอง
อ่า ไม่ถ้าถูกถ้าถูก
อ่า
ก็ถูกมาฮาเลยนะ
ส่งเลข เอาเอาเลขบัญชีลงมาข้าง
ใช่
แล้ว
ล่างก่อน
แล้วแล้วทีเนี้ยห้องเนี้ยห้องซอยหนึ่งสี่สองเนี่ยประวัติก็คือมีนักโทษอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามาศ
มากโอ้ชื่อนะชื่อชื่อหลอนนะ
คนชื่อมาศเนี่ย คนชื่อมาศเนี่ยเป็นอ่าเขาเขาป่วยเป็น เอช ไอ วี อยู่แล้ว
อืมบวก
อ่าเขาเรียกว่าบวกง่ายๆว่า
อืมก็คือบวก
ใช่บวก
เรียกว่าบวกเอ่อ
บวก ก็เอาเอ
ตอนที่เขาตอนที่เขาตายเนี่ยเขาแขวนคอตายในห้อง
อืม
ช่วงที่แขวนคอตายในห้องอ่ะช่วงนั้นอ่ะเขาก่อนที่เขาจะแขวนคอตายเนี่ยเขากรีดตัวเองก่อน
อืม
กรีดตัวเองแล้วเอาเลือดตรงนั้นน่ะมาเขียนข้างกำแพงพูดแล้วขนลุก
เฮ้ย เฮ้ย
มาเขียนข้างกำแพงว่าเกิดมาชาติหน้าขอเกิดมาเป็นลูกแม่อีกครั้ง
อืมพูดถึงแม่
โอ้ย
เฮี้ยนมากแล้วก็ก่อนตาย
และในห้องที่เขาอยู่ตอนนั้นเขาอยู่คนเดียวเหรอเป็นซอยใช่ไหม
ใช่ ใช่เป็นซอยแต่ว่าพอเขาเสียไปแล้วเนี่ยคนที่มาอยู่ต่อเนี่ย
ซอยเดียว
นั่นนะดิ
ก็คือว่าจะเจอหมด
อืม
บางทีก็มาเดินแบบว่าเดินแบบคือผีเนี่ยแปลกนะ
ครับ
เดี๋ยวนะแขวนคอตายนี่คือตายโหงอยู่แล้ว
ใช่
ตาย
ถูกปะ
ตายโหงใช่
ความเฮี้ยนไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดถึง
ไม่ใช่แล้วแล้วเรื่องของเรื่องความความที่แบบมันเฮี้ยนเพราะว่าแบบไปคิดถึงคงคิดถึง
ใช่
เนี่ยดิ
แม่
ใช่
กรีด
อ่ะ
ใช่
เลือดเขียน
ต่อต่ออาจารย์ผมอยากจะ
ใช่ เวลาคนที่เจอเนี่ยแปลกนะเวลาเวลาเราเจอผีเนี่ยไม่รู้ว่าใครมีใครเคยเจอผีบ้าง
คนที่ไม่ดูเนี่ยอยากจะ
ครับ
ผีเนี่ยเวลาเดินเหมือนใส่สเก็ตนะ
อืม
จะไม่เดินแบบว่า
อ๋อ
สไลด์เหรอ
เหมือนคนธรรมดานะจะเหมือนแบบว่า
ก็คือ
จะไปแบบเออเหมือนที่เราเจอในหนังนะ
เหมือนที่เราโอ้ ที่ดูในหนัง
คือบางทีหนังเนี่ยเขาสร้างมาจากเรื่องจริงนะ
อืม
คือเหมือนสไลด์มา
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็เป็นอย่างนี้จริงๆแบบว่า
อืม
มีเอาแกงมาให้ยกแกงขึ้นมาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อาจารย์
เฮี้ยนขนาดนั้น
เรื่องจริงนะ
อย่าบอกอาจารย์อย่าบอกนะว่า
เลยเหรอ
ใช่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยกแกงมาคือหมายความว่ายื่นมือมาขอแกงบางทีคนที่เป็น
คือคือเดี๋ยวคนเด็กๆนึกนึกภาพไม่ออก
อืม
โยธาโยธาตึกนอนเนี่ย
อืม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 โยธาตึก
เวลาเอาข้าวมาส่งมาอะไรส่งห้องนั้นบางทีไม่มีคนอยู่แต่ว่ามีมือยื่นออกมา
ไม่มีคน เฮ้ย
ขอข้าว
ใช่อันนี้เรื่องจริงนะ
อืมแล้วแล้ว
อืม
แต่คนที่ไปอยู่ห้องนั้นเนี่ยหลอน
แล้วที่เจอกับตัว ที่เจอกับตัว
ที่เจอกับตัวนี่ก็เป็นเรื่องผีอำโดนอำบ่อยมากโดนอำ
อืม ห้องนั้นเหรอหรือว่าห้อง
ห้องอื่นห้องนั้นไม่เคยไปอยู่
อืม ขอขอขอเนื้อะขอนายยกมือขอ
ใช่ห้องนั้นไม่เคยไปอยู่
แล้วผมอยากรู้ว่าคนที่เข้าไปอยู่มันรู้ไหม
ก็รู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเ
รู้ ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องอยู่
เขาโดน
พราะว่าเขาโดนให้นี่แต่ถ้าคน
โดนบังคับว่า
แล้วก็โดนทุกคนปะที่เข้าไปอยู่
ที่แบบว่า ใช่ก็โดนทุกคนแต่คนที่แบบว่ารู้อยู่แล้วบางทีก็แบบหาวิธีเขาเรียกว่าหาเหลี่ยมบิด
อืม
อืม
ไม่เข้าแบบว่าพยายามมงนู่นมงโน้นมงอะไรพี่
อ๋อ
เลยแตก
พอรู้ว่าเข้าห้องนี้นะ
ผมไม่เข้าเออแล้วรู้ว่าเข้าห้องนี้พี่แบบผมไม่เข้านะอะไรอย่างเงี้ย
มงให้หัวแตกให้แบบไปเลยไปให้
ใช่ใช่ก็จะมี
พาไปอพอะไรก็ว่าไป
เพื่อนจะได้ไม่ต้อง อืม
ใช่ใช่ใช่ตอนหลังเนี่ยตอนตอนที่ขังซอยตอนหลังก็จะใส่สร้อยพระเต็มคอผมประมาณสิบกว่าองค์แล้วก็สวดมนต์
เอา
สวดมนต์แล้วก็หนังสือเต็มเลยแล้วก็เวลานอนก็ภาวนาพุทโธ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 ใช่ตลอด
ก่อนจะหลับ อืม
อืม
กลัวนะด้วยความกลัว
ใช่แต่ถ้าขังกับเพื่อนๆไม่กลัวแต่ถ้าขังเดี่ยวอะกลัว
อืม
ขังเดี่ยวก็ยังต่ำประมาณสามเดือนอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้โหความเดียวก็อยู่
อืม
สามเดือนก็
คนเดียว
น่ากลัวนะ
เพลียแล้ว
ใช่
ใช่
ใช่แล้วชอบกลัวอยู่แล้วด้วยอยู่คนเดียวอะ
ใช่แต่ถ้าไปเจอซอยเยอะๆก็ไม่เป็นไรคุยกันจนดึกอะเที่ยงคืนตีหนึ่งเอาให้แบบให้ง่วง
อื ม
คือให้แบบให้เต็มกราฟแล้วก็หลับทีเดียว
ให้งอมไปเลย ใช่ให้เต็มกราฟเลยข้างๆห้องมั่งตรงข้ามห้องมั่งอะไรเงี้ยเคาะไป
เคาะไปเลย
อืม
เรื่อยอะไรเงี้ยแหกปากโวยวายบ้างอะไรเงี้ยใช่กบเกลื่อนใช่
ก็ กบเกลื่อนอะคือไม่ให้มันเงียบอะ ไม่ให้มันเงียบเพราะ
ก็คือก็คือห้องหนึ่งสี่สองนะ
แล้วบอกเขากลัว
อืม
ใครหลับกูก็ตะโกนเลยเรื่องทำนอง
เออ
อ่า
เงี้ยใช่ไหมเฮ้ยคุย
ใช่
เจอกูฮักอยู่แล้ว
กูก่อน เฮ้ยคุยกูก่อน
ครับก็คือหมายความว่าสรุปคือโดนผีอำบ่อย
เออ
อ่า
อยู่ในเรือนจำใช่ไหม
พยายามบ่อย
อ่า
ใช่
อืมแล้วก็ห้องเฮี้ยนหนึ่งสี่สอง
อ่า
หนึ่งสี่สอง
ห้องขังเดี่ยว
ใช่
ครั้งเดียว
ก็คือว่าเหมือนเขาได้รับจดหมายอะไรจากแม่ป่ะหรือว่าไงฮะอาจารย์ที่เขาผูกคอ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเพราะความรักที่เขารักแม่แหละมั้ง
ตาย และอย่างบวกกับ
แล้วก็เกิดมา
อืม
ร่างกาย
ชาติหน้าใช่เกิดมาชาติหน้า
อืมไม่
ร่างกาย
ร่างกายเป็นอย่างนี้ด้วย
รอให้ตัวเองซุดเพราะถ้า
เออ
ใช่
ซุดนี่คือทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็คือมันน่าจะเป็นโทษสูง
หลายอย่าง
โทษสูงด้วย
ใช
เนี่ยร่วมหมดเลย
ใช่ว่าเป็นโทษรวมหมดเลย
อืม
ไปดีกว่า
ก็เกิดจากความเครียด
อืม
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอไม่ได้แล้วอย่างงี้
ใช่ใช่ อืม <laughs> ไปดีกว่า
อืม
นี่นะไม่ได้แล้วอย่างงี้ไปดี
ใช่
โอเคครับผม
กว่านะโอเค ก็คือว่า ตอนนี้ ผมดีใจแทนนะ
อืม
ก็คือว่าอาจารย์หมดเคราะห์หมดเคราะห์
ทุกอย่างแล้วกลับมา
อ่าครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เริ่มกลับมา
อืม
เป็นเก่งลายพรางดึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ขาดหายไปในใน
ครับ
อืมกลับมาเติมเต็ม
ช่วงเวลาที่สามสี่ปีใช่กลับมาแล้วก็ได้อาจจะได้วิชาอะไรมาอีกเห็นเขาบอกว่าพูดกับหลายรายการนะว่ามีซิงเกิลเอ่ย
ครับ อืมรอฟังรอฟัง
มีอยากทำ
สี่เพลง
ซิงเกิลสี่เพลง
เขาตอบตกลงมาแล้วตอนแรกอ่าจะเป็นมาเรียม
อืม
ทีนี้มาเรียมติดสัญญากับบีไฟมาไม่ได้คนที่มา
อืม
feat ตอนนี้ตกลงแล้ว
อ๋อ
ให้ทาย เป็นนักร้องผู้หญิงที่ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมาก
มิมิลิเออ
ที่มีสักมีลายสัก
ร้องเพลง
ไอ้นี่อ่ะอีปีอีปี
ให้ทาย อ่า ไม่ใช่ปางปาง
อ๋อ ผมฟังเลยอีปี
ใครนะใครนะ
ปาง
มา
มะป
ปาง
ร้องเพล
าง
ปาง
งเพราะมากนะ
โอ้โหฟีดมะปาง
ปางเดอะวอยเอามา feat ด้วย
ร้องเพลงเพราะมากนะ
ใช่เอามา feat ด้วยครับ
อืม
ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
รอฟังแล้วเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลออก
ก็น่าจะประมาณที่คิดไว้นะประมาณวันที่สิบกุมภาหรือไม่ก็ประมาณเดือนกุมภาแต่สิบกุมภาเนี่ยหมายความว่ามันเป็นวันเกิดเราพอดีเราก็กะจะ
คร่าวๆอืม
โหเกิดเดือน
ออกจะปล่อย
ปล่อย
เดียวผมเลย
วันนั้นใช่
ปล่อยปล่อยทีเดียว
เกิดเดือนเดียวกันเลย
ใช่เหรอ
สี่เพลงหรือ
ใช่
อ๋อเดือนเดียวกัน
ปล่อยทีละ
เดือนเดียวกันเดือนเดียวกันเดือนเดียว
ไม่ใช่วันเดียวกัน
ปล่อยทีละเพลง
ปล่อยทีละเพลงกะว่าปีนี้จะปล่อยประมาณสี่เพลงสามเดือนปล่อย
อืมรอเลย
อืมอ๋อ
ทีหนึ่ง
อืม
ใช่แต่ว่าที่วางแผนไว้คือเรารอคนที่ปล่อยอภัยออกมาด้วยเพราะปล่อยอภัยตั้งแต่วันที่สี่เขายังไม่ติดต่อมาเลยนะ
ครับ
เราให้เบอร์ให้อะไรแบบเป็นนักร้อง The Voice ได้แชมป์เรือนจำก็กะว่าจะเอาเขามาทำงานด้วยมีลายสักขอสักปล่อยมา
อืม ปล่อยยัง
อืม
แล้ว
แล้วก็อาจารย์ก็นอกจากมีซิงเกิล
อ่า
ก็จะมีโปรเจกต์ที่อาจารย์คิดไว้เลยที่อยากจะทำ
อืม
อ่า
มากก็คือเปิดค่ายเพลง
อืม
อ่า
ทำค่ายเพลง
อืมใช่
ใช่
แล้วให้โอกาสกับพวกที่
ใช่
เคยผ่านเรือนจำเคย
ที่ที่อาจารย์เขาไปสัมผัสมาว่าเฮ้ยในเรือนจำแม่งมีคนเสียงดี
อ่า
อืม
เยอะมีคนร้องเพราะเยอะเอ้ยแม่งน่า
อ่าใช่ ใช่
อืม
ปั้นถูกป่ะ
ใช่
อืม
อาจารย์
ใช่
ครับก็ให้ได้มีงาน
เนี่ยฮะ
แต่คนที่เราจะมาทำก็อย่างที่บอกนะว่าจะต้องเป็นคนที่มีลายสักเยอะๆคนที่ไม่มีงานทำแต่ว่าคนที่เขาไม่มีลายอะไรเงี้ยคือตรงนั้นโอกาสเขาน่าจะดี
ทำมีอะไร อืม เขาทำได้อยู่แล้ว
ดีกว่าไม่เอา
กว่าดีกว่าคนที่อยู่เรือนจำเออไม่เอาเอาคนที่
ครับ
เพราะฉะนั้น
เคยผ่านเรือนจำมา
น้องๆที่หน้าตาดีนะครับไม่มีรอยสักไม่ต้องหาพี่เก่งนะผมบอกกันเลย
ไปนู่นเลยไปค่ายใหญ่เลย
ถ้าอยากจะมาอยู่ค่ายพี่เก่งไปสักหน้า หยอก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 
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หยอกหยอกเราเลยไม่ดีนะอย่าไปสักนะอย่าอย่าไปสักหน้าแล้วพี่เก่งอ่ะพี่เก่งไหนๆก็
ครับผม ถูกถูก ฝากผลงาน
ฝากผลงานฝากผลงานพี่เก่ง
ฝากผลงานไว้ก็มีตอนนี้มีเพลงนะมีทั้งหมดสี่เพลงแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะทำช่อง
ครับ
YouTube ครับ
นี
ครับผม
ก็ฝากติดตาม
รอ
่
ผลงานอ่ารอติดตาม
ฟังรอติดตาม
จริงๆแล้วว่าเป็นในแนวไหนเป็นใน
แล้วก็รอฟังเพลงกันด้วย
ครับ
ของอะไรของ
อ่าใช่
นะตัวตนพี่เก่งเขา
แล้วก็สุดท้ายเลยฝากถึงวัยรุ่น
ครับผม
สำหรับคนที่กำลังคิดที่ว่าจะเกย์
อืม
ครับ
จะค้ายา
อืม
จะไปทำอะไรที่มันไม่ดีผมบอกตรงนี้เลยว่าคุกเนี่ยมันไม่มีอนุสาวรีย์สร้างไว้ให้คนไม่ดีนะครับ
อืม
ขอให้ทุกคนเนี่ยทำตัวดีๆแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่
ครับ ครับ
สำหรับพี่เนี่ยตอนนี้พี่จะสี่สิบแล้วเพราะว่าผ่านชีวิตมาเยอะมากมายแล้วทั้งติดคุกทั้งไปเดินพรมแดงไปแสดงหนังไป
อืม ทุกอย่างแล้วจุด
อืม
ร้องเพลง
สูงสุด
ใช่
คือ
จะต่ำสุด
ใช่
ใช่จุดสูงสุดจนจนต่ำสุดคือ
ทุกอย่างจริงนะ
อืม
พอมาถึงวันนี้เราคิดไว้เลยว่าเอ้ยทำไมตอนเด็กๆเราไม่เรียนเยอะๆอย่างที่พ่อแม่เขาสอนเรา
ครับ
ทำไมเราไม่ไปทำงาน อ่าเราไม่ตั้งใจทำงานในตอนที่เราทำงานคือเราได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เราทำตรงจุดจุดนั้นทำไมเราไม่ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
ครับ ครับ
จนพอมาถึงวันเนี้ย
อืม
เออเราก็อยากจะกลับไปแก้ไขในจุดที่มันบกพร่องในจุดจุดเดิมใช่
ครับ เอามาเติมเต็ม
ทีเนี้ยก็เลยอยากจะฝากน้องๆคนที่อายุยังวัยรุ่นอยู่ยังแค่จุดเริ่มต้นอยู่
อืม
ครับ
ถ้าคุณเริ่มทำวันเนี้ยให้ดีตั้งแต่วันนี้นะวันข้างหน้ารับประกันได้เลยคุณจะมีเงินแล้วก็คุณจะเป็นคนดีของสังคมแล้วก็คุณจะรวยแน่นอน
อืม
ใช่ครับ
อืม
สุดยอดเนี่ยนะผมว่าเป็นไอดอลแต่ให้ให้ให้เป็นไอดอลผมเลยดีกว่าผมผมได้พอ
คุณ จาก อ่าเขาถึงเขาถึงเขาเขาถึง ที่เขาถึงตั้งขึ้นมาว่าเป็นเน็ตไอดอลนะอย่างนี้นะ
ใช่
อืม
พอคืออะไรอ่ะคือกับกับเก่งอะไรมาผมก็ห่างๆเลยอ่ะแบบว่าไม่ได้รู้จักอะไรนะพอมา
ครับ
ครับ
สัมผัสนะ
น่าน่าสัมผัสอืม
ทั้งใจเลยดีกว่า จริงผมผมไม่แปลกใจนะว่าทำไมไปไหนไหนมีแต่คนต้อนรับทำไมพวกน้องๆให้พี่เก่ง
ทำไมเพื่อนรักทำไมถึงเพื่อนถึงไปรอรับกันถึงออกมาเขาถึงดีใจกันแบบรู้แล้วผมรู้แล้ว
ใช่ ทุกที่เลยนะฝั่งธนบ้านนนท์บ้าน
อืมทุกที่ทุกที่
บ้านนครสายไหมนู่นนี่คือ
อืม
โหทั่วโลกนะทั่วทั่วทั่วประเทศนะผมว่า
ใช่ใช่ ครับผม
สุดยอด
งั้นก็วันนี้ก็
นะครับก็ขอบคุณ
เวลาหมดหมดเวลา
ขอขอบคุณอ่า
หมดเวลาหมดแล้วหมดเวลานะครับแล้ว
เวลาหมดหมดเวลา
ผมก็จะติดตามนะว่า
โอเคครับ ครับ
เช่นกันเช่นกัน
ซิงเกิล
ครับ
ที่
ครับที่จะออกกุมภานี้
featuring
อ่า
ถูกต้องนะ
วันที่สิบวันเกิด
อ่า
จำได้
ออก
ครับผม
มาก็ติดตามกันไปนะ
ครับ
ครับ
Facebook ของพี่เก่งเดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะ
ครับ
ครับ
ครับนะ
แล้วเดี๋ยว YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เก่งสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วเดี๋ยว
ครับ โอเค
โอเคนะครับผมนะ
ช่วยกันช่วยกัน
ครับผม
นะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผมครับ กดแชร์ครับ
Subscribe
subscribe
Subscribe ให้กับกาลครั้งหนึ่งนะครับ by โค้กซีโร่
ครับผม ครับผม
กับพี่เจนนะฮะ
ครับ ครับ
สำหรับ อี พี นี้ผม
ครับลาแล้วครับ
พี่เก่งพี่เจน
ครับผม
บ๊ายบ
บ๊ายบายครับ
สวัสดี
ายสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่เก่งครับ
ับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็ฝากกันด้วยนะครับ อย่าลืมดูช่องกาลครั้งหนึ่งกันด้วยนะครับ
อืม